คณะเจ้าภาพทุกคณะตลอดจนญาติโยม ทั้ง757ท่านที่มาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหาร ปกติหลวงพ่อ อ่าน อนุโมทนากับโยมทุกวัน โยมมาทำบุญใส่บาตรตั้งแต่สร้างวัดศรีรัตนธรรมาราม วันแรกๆตั้งแต่วันแรกไม่ใช่วันแรกๆตั้งแต่วันแรก หลวงพ่อก็จะอ่านอย่างนี้ อนุโมทนากับคณะเจ้าภาพโยม วันแรกๆยังไม่ได้นับโยม หลวงพ่อก็ถามทุกวัน วันนี้โยมมาใส่บาตรกี่คน วันแรกเลยเนี่ยพระชนะโยม ที่วัดศรีรัตนธรรมารามหมายถึงว่าหลวงพ่อบิณฑบาตวันแรก หมายถึงพระ100 รูป โยมมา40 คน50 คนหลวงพ่อท่านบอกว่าพระชนะโยม แต่ชนะได้แค่วันแรกนะ นอกนั้นโยมก็ชนะพระ แล้วมีวันหนึ่ง 21,000 กว่าคน ที่มาทำบุญใส่บาตร ตอนหลวงพ่อท่านสอนคุรุสาสมาธิ 20,000 กว่าคนเนี่ย ไม่ได้ยืนเหมือนโยมวันนี้วันนี้อาจจะซ้อนสองบ้างซ้อนสามบ้างเนี่ยที่เห็นเดินบินรับบิณฑบาตวันนี้ แต่ว่า 20,000 คนเนี่ยซ้อนสี่ซ้อนห้าซ้อนหก คนข้างหน้าต้องนั่งให้คนข้างหลังคนข้างหลังต้องยื่นใส่บาตร รับบิณฑบาตเป็นชั่วโมงหมายถึงว่า หลวงพ่อเนี่ย เดิมทีวันแรกๆท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อท่านก็จะอุ้มบาตร สะพายบาตรเหมือนที่พระท่านรับบิณฑบาต แต่ทีนี้โยมมาใส่บาตรเยอะท่านอายุ90กว่า96 97หมอก็เลยนิมนต์ให้ ไม่สะพายเพราะว่ากระดูกร่างกายเนี่ย คนอายุมากไม่เหมือนคนอายุน้อย นะก็จะเสื่อมได้หรือว่ามีปัญหาเพราะว่าโยมใส่บาตรตอนแรกๆก็ยังเบาอยู่ นะใส่บาตรคนหนึ่งคนสองคนสามไปจนเต็มอย่างเงี้ย ร่างกายท่านก็เลย ไม่เหมือนคนอายุน้อยหมอก็เลยนิมนต์ไม่ให้สะพาย ไม่สะพายก็ให้พระเลขา ถือ พระอาจารย์เนี่ยถือบิณฑบาตถือบาตร มือหนึ่งข้างหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อจับ มือหนึ่งเนี่ยถือบาตรหลวงพ่อ รับญาติโยมเป็นหมื่นๆโยมที่อยู่ข้างในแล้วก็ยื่นเข้าไปให้โยมได้ใส่ มีโยมเป็นหมื่นที่มาใส่บาตรรับบาตรไป สักพักหนึ่ง โยมก็มานิมนต์หลวงพ่อบอกว่า ยังเหลืออีกเยอะ หลวงพ่อรับสัก100 คน200 คนก็นิมนต์หลวงพ่อพักเพราะว่าโยมมากันเยอะ หลวงพ่อบอกว่า โยมเขาเนี่ยตั้งใจมารับบาตรเรามาใส่บาตรเราหมายถึงว่ามาใส่บาตรหลวงพ่อ ก็ต้องรับบาตรให้ครบทุกคน ท่านก็เดินรับบิณฑบาตโยมตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายชั่วโมงกว่า เหงื่อพอมาถึงที่ศาลาปราสาททองเนี่ย เอาผ้าออกข้างในอังสะหลวงพ่อเหงื่อไหล นะต้องถวายผ้าเช็ดหน้า อายุ90กว่า โยมเราเห็น เราทั่วไปเนี่ยอายุไม่เท่าไหร่เราก็ยัง เหนื่อยหรือว่าทำอะไรร่างกายสังขารแต่คนอายุ90กว่า พอ รับบาตรญาติโยมถวายของแล้วก็ไปห้องเรียนต่อหมายถึงว่าไปสอนครุศาสมาธิ บางวันแบบวันเนี้ย วันอาทิตย์บ้างหรือวันสำคัญคนมาเยอะเนี่ยกว่าจะเสร็จกิจกรรมก็9 โมงแล้ว ไม่เข้ากุฏิแล้วไปที่ ศาลาอาคารบัววารีเลยไปสอนยืนสอนพระต่อจนถึง11 โมง โยมคิดดูว่าอายุ96 97อันนี้นึกว่า อันนี้โยมมาใส่บาตรก็ระลึกถึงเดี๋ยวนึกถึงหลวงพ่อคณะ ลูกศิษย์คณะครูสมาธิได้มาที่วัดศรีรัตนธรรมาราม เขาเรียกว่าได้มาตามรอยครูบาอาจารย์รอยมือรอยเท้า รอยธรรมที่ครูบาอาจารย์ท่านเคย เหยียบเคยย่ำเคยอยู่เคยพักพาอาศัยตลอดจนถึงรอยธรรมหมายถึงว่าธรรมะที่ท่านได้อบรมสั่งสอนแสดงเอาไว้ เป็นแนวทางให้เราได้ระลึก แล้วก็น้อมเข้ามาใส่ตนในการประพฤติปฏิบัติของเรา โดยเฉพาะเราท่านทั้งหลายพระอาจารย์จะ บอกลูกศิษย์ ญาติโยมตลอดว่าเรา เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเป็นลูกศิษย์ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อเนี่ย เราเป็นนักปฏิบัติ นะหมายถึงว่า เป็นผู้ปฏิบัติเมื่อเป็นผู้ปฏิบัติ สิ่งที่เราต้องมีในการปฏิบัติก็คือความเพียร นะความเพียร เรามาเรียนสมาธิเรามาปฏิบัติสมาธิถ้าเกิดขาดความเพียร ขาดความศรัทธาขาดความเพียรแล้วเนี่ย ก็ยากที่จะทำให้การปฏิบัติของเราสำเร็จผลได้ ดังนั้นเรามาเรียน เจอ กันบ้างพระอาจารย์ก็สอน เป็นบางหัวข้อ ส่วนมากจะเป็นออนไลน์ ไปบรรยายทุกหลายๆหัวข้อไม่ได้ก็บอกโยม ที่เป็นเจ้าที่ว่าพระอาจารย์สอน หัวข้อแรกๆหรือว่า เล่มหนึ่งก็สอนหัวข้อหนึ่งใช้วิธีออนไลน์เอาหมายถึงว่าพอเรียน พอเทปไว้แล้วก็เปิด ทุกสาขานะทั่วประเทศให้ได้เรียน แล้วก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนท้าย นะ หมายถึงว่าท้ายบท ทุกรุ่นทุกรุ่นนะตั้งแต่หลวงพ่ออยู่เนี่ยท้ายบทก็จะมาเจอกับพระอาจารย์หมายถึงว่าบันทึกท้ายบทหรือว่าสรุปตอนท้ายให้โยมในการปฏิบัติ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวล ที่เราได้เข้ามาเป็นนักปฏิบัติ สิ่งที่ เราต้องมีอย่างหนึ่งก็คือความเพียร นึกถึงตอนหลวงปู่กงมากับหลวงพ่อวิริยังท่าน เดินธุดงค์จากจังหวัดจันทบุรีเนี่ย ไปจังหวัดสกลนคร พอเดินธุดงค์ไปแล้วก็ไปพักอยู่ที่ ถ้ำวัวแดง คอนบุรีโคราชนะ เป็นถ้ำเขาเรียกว่าถ้ำบัวแดงเนี่ยเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นถ้ำเก่าแก่เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์เขาสลักศิลาจารึกเอาไว้ หลวงพ่อก็ไม่เคยไป หลวงปู่คงมา พา พระวิริยังตอนนั้นเป็นพระใหม่เนี่ยไปที่ถ้ำบัวแดง พอเดินธุดงค์ไปถึง หลวงพ่อท่านสังเกตดูว่าถ้ำบัวแดงเนี่ย เขาสร้าง ศาลาไว้สร้างกุฏิไว้ แสดงว่าเคยมีคนมาพักพาอาศัยในการประพฤติปฏิบัติอยู่ ก็พาหลวงปู่กงมาเนี่ยขึ้นไปบนศาลา พอขึ้นไปถวาย ผ้าปูถวายอะไรทุกอย่างหลวงปู่กงมาบอกว่าวิริยัง พอแล้วไปหาที่วิเวกในการปฏิบัติ หลวงพ่อก็ไป จึงเป็นที่มาที่หลวงพ่อท่านบอกว่าเวลาไปกับครูบาอาจารย์เนี่ยท่านไม่ให้อยู่ด้วยกัน ไม่ให้อยู่ด้วยกันคือไม่ได้พักอยู่ด้วยกัน ต้องไปไกลเขาเรียกว่าสุดเสียงกู่หมายถึงว่าร้องเสียงร้องเสียงกู่ร้อง ถ้าเกิดเราร้องดังๆออกไปเนี่ยอันนี้ท่านไม่ได้ร้องกันนะแต่ว่าท่านเปรียบเทียบว่าสุดเสียงกู่ หมายถึงว่าตะโกนร้องออกไปบอกว่าได้ยินไหมเนี่ย ถ้าเกิดยังตอบมาบอกว่าได้ยินก็แสดงว่ายังไม่สุด ไปจนสุดหมายถึงว่าร้องออกไปแล้วไม่ตอบมาก็แสดงว่าสุดเสียงกู่ไม่ใช่โกหกเอานะ บางคนอยู่ใกล้ๆก็ไม่ตอบอย่างเงี้ย ท่านเรียกว่าให้ไปบำเพ็ญเพียรเป็นการวิเวกเป็นการส่วนตัว หลวงพ่อท่านก็ไป หาที่วิเวกของท่านสุดเสียงกู่ไม่รู้ไกลกันกี่ร้อยเมตรหรือว่ากี่กิโลกับหลวงปู่ที่ถ้ำบัวแดง พอตอนเช้ามาหลวงปู่กงมา ไม่ลุกจากที่เพราะว่าอะไรเพราะว่าทั้งตัวเนี่ยมันช้ำไปหมดมันยอกมัน เดินธุดงค์มา ประกอบกับอาการอาพาธของหลวงปู่ ลุกไม่ได้หลวงปู่กงมาเนี่ย พอลุกไม่ได้หลวงพ่อก็บอกว่าผมถวายนวดให้เอาไหมท่านว่าไม่เป็นไร พักอยู่นั่นนอนอยู่นั่นประมาณ20 นาทีหลวงปู่ลุกขึ้นมา ท่านพิจารณา ของตัวท่านเอง พอลุกขึ้นมาแล้ว หลวงพ่อเราเนี่ยหลวงพ่อวิยังก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมจะไปเดินบิณฑบาตเอง หลวงปู่ไม่ต้องไปวันนี้หลวงปู่กงมาบอกว่าไม่ได้ วิริยังเป็นพระใหม่ ถ้าเดินลัดเลาะลงไปเนี่ยถ้าเกิดหลงป่าหลงเขาไปแล้วจะทำยังไงเพราะว่าไม่รู้เส้นทางหรือว่ายังไม่ชำนาญเรื่องการธุดงค์มากเพราะต้องมีครูบาอาจารย์พาไป เพราะว่าตอนนั้นท่านบวชได้แค่พรรษาเดียวนะบวชพระ หลวงปู่กงมาก็ลุกโยมคิดดูนะ ลุกพาธุดงค์พาเดินบิณฑบาตลงไปจากถ้ำวัวแดงลงไปถึงบ้านชาวบ้านเนี่ยเกือบ2 ชั่วโมงเดินลงไป พอเดินลงไปรับบิณฑบาต ในหมู่บ้านแล้วเนี่ยเดินกลับขึ้นมาอีกเกือบ2 ชั่วโมง ท่านบอกว่าอาหารที่โยมถวายมาวันนั้นเนี่ยเป็นอาหารที่อร่อยที่สุด ทำไมถึงว่าอร่อยที่สุดเพราะว่า ฉันตอนหิวทำไมอย่างนั้น คือฉันตอนหิวเนี่ยเป็นอาหารที่อร่อยที่สุด ท่านก็ชอบพูดนะหลวงพ่อเนี่ยว่าอาหารดีแค่ไหนถ้าเกิดมันไม่หิวมันก็ดูไม่อร่อย แต่ถ้าเกิดเราหิวแล้วเนี่ยอาหาร น้ำพริกธรรมดาเนี่ยก็อร่อยได้อร่อยที่สุด ก็เรียกว่าหลวงปู่มั่นท่านใช้คำว่าจูบเจ้าเจ้า ท่านหลวงพ่อท่านจะชอบพูดว่าวันนี้จูบเจ้าเจ้า ท่านว่าเป็นคำหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นวันไหนที่หลวงปู่มั่นฉันข้าวอร่อยหลวงปู่มั่นจะบอกว่าวันนี้จูบเจ้าเจ้า หลวงพ่อก็มาใช้แล้วพระที่อยู่ด้วยท่าน จะชอบถามว่าวันนี้เองจูบเจ้าเจ้าหรือเปล่า หมายถึงว่าอร่อยไหมนะ คือหมายถึงว่าจูบเจ้าเจ้านี่ก็อร่อยสุดๆแล้วล่ะนะเงี้ยท่านบอกว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่อร่อยที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าหิวฉันตอนหิว แล้วหลวงปู่กงมาก็บอกว่า หลวงปู่อาพาธดังนั้นเราจะพักที่ถ้ำวัวแดงเนี่ยสักระยะหนึ่ง พากันพักที่ถ้ำวัวแดงเนี่ยเดือนกว่า ในระหว่างที่ธุดงค์ ไปหาหลวงปู่ ท่านก็เข้าไปนั่งสมาธิ หลวงพ่อเนี่ยเขาก็เตือนนะโยมที่ไปจังหันเนี่ยบอกว่าโอ้ยอย่าเข้าไปในนั้นเลย เพราะว่ามันเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์และมันอันตรายหลวงพ่อบอกว่า จะไปนั่งสมาธิจะไปปักกลดตรงที่ศิลาจารึกเนี่ยที่เขาจารึก พระราชากับพระมเหสีสี่คนเนี่ยที่อยู่หลังวัวเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ท่านว่าอย่างนั้นไม่กลัวนะหมายถึงว่าจะไปอยู่ตรงนั้น ท่านก็ไปบำเพ็ญเพียรหลวงพ่อเราเนี่ยไปนั่งสมาธิในถ้ำวัวแดง วันแรกที่เข้าไป กำลังจะหลับหมายถึงว่ากำลังจะเอนตัวนอนเนี่ยหลับเนี่ย เคิมๆอยู่เนี่ยท่านบอกว่าเหมือน ถ้ำเนี่ยมันจะถล่มเสียงมันดังมากเหมือนถ้ำจะถล่มก็รู้สึกตัวขึ้นมา พอรู้สึกตัวแล้วก็จะหลับอีก เหมือนเสียงนี้ก็มาอีก ท่านก็เลยว่าวันนั้นเนี่ยไม่นอนก็แล้วกันขอนั่งสมาธิขอปฏิบัติทั้งคืนสรุปว่าทั้งคืนนั้นเนี่ยท่านปฏิบัติ จนสอดแจ้งหมายถึงว่าจนถึงเช้าในการปฏิบัติ พอต่อมาท่านก็มา เล่าถวายหลวงปู่หลวงปู่กงมาหลวงปู่ก็แนะนำต่างๆแล้วท่านถามหลวงปู่บอกว่า ผมกับอาจารย์เนี่ย เราอยู่วัดทรายงาม เราก็สามารถที่จะบำเพ็ญความเพียรได้ หมายถึงว่า อยู่วัดทรายงามก็สามารถที่จะปฏิบัติได้และผมก็ปฏิบัติ ได้สม่ำเสมอแต่ทำไมเราต้องมา เดินธุดงค์ มา เขาเรียกว่าละกรรมลำบากนะพาพระอาจารย์มาป่วยพาอะไรอย่างนี้ด้วยท่านถามเป็นธรรมะนะไม่ได้ถาม หลวงปู่ว่าทำไมเราต้องมาบำเพ็ญเพียร นะมาเดินธุดงค์มาป่าเขาลำเนาไพรมา อยู่กลางดินกินกลางทรายทั้งที่วัดทรายงามเราก็สามารถที่จะบำเพ็ญเพียรได้นะว่าอย่างนั้น หลวงปู่กงมาบอกว่า เวยังรู้ไหมว่าการที่เรามาปฏิบัติ มันจะแตกต่างกัน เราปฏิบัติอยู่วัดทรายงาม จิตเรามันอ่อน หมายถึงว่าจิตเรามันจะอ่อน จิตเรามันจะอ่อนคือมันจะมีความเคยชิน มีความเคยชินเมื่อมีความเคยชินแล้วจิตมันอ่อน การย่นย่อท้อถอยในการประพฤติปฏิบัติมันก็จะลดน้อยลงหมายถึงว่าเมื่อเราอยู่กับที่ใดที่หนึ่ง อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆความเพียรความบากบั่นความวิริยะความอุตสาหะในการปฏิบัติมันจะลดน้อยลงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราใช้ความเคยชิน กับสิ่งนั้นๆในการทำให้การปฏิบัติท่านเรียกว่าหลวงปู่กงมาท่านบอกว่าจิตมันอ่อน แต่ถ้าเกิดเรามาอย่างนี้เนี่ยคุณสมบัติของจิตมันจะเป็นโดยอัตโนมัติคือการกระตือรือร้นในการประพฤติปฏิบัติในการบำเพ็ญความเพียรให้มากยิ่งขึ้น เหมือนวิริยังเข้าถ้ำไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยู่ที่วัดไทรงามอาจจะไม่ได้ปฏิบัติทั้งคืนอย่างนี้แต่ว่าเมื่อเรามาอยู่ในสถานที่ใหม่ๆจึงเป็นทำให้เราเร่งความเพียรทำให้เรามีความบากบั่นวิริยะในการปฏิบัติความเพียรมากขึ้นหลวงปู่กงมาท่านตอบหลวงพ่ออย่างนั้น จึงเห็นว่า จิตของเราเนี่ยหมายถึงว่าการปฏิบัติของเราก็เช่นเดียวกัน เทียบกับโยมที่เป็นครูสมาธิที่มาเรียนหลักสูตรสมาธิ ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อเนี่ย ถ้าเกิดโยมอยู่บ้าน โยมก็จะ มีความเคยชิน อยากปฏิบัติก็ปฏิบัติไม่อยากปฏิบัติก็ไม่ปฏิบัติ หรือว่าชินกับสถานที่มีการผัดวันประกันพรุ่งบ้างมีการย่นย่อท้อถอยในการมันต้องมีบ้างไม่มากก็น้อยในความรู้สึกของจิต แต่เมื่อใดที่เรามาเรียนด้วยกันเนี่ยหมายถึงว่ามาสาขาของสถาบันพลังจิตตานุภาพ นะมีหมู่มีคณะมีเพื่อนมีฝูงในการประพฤติปฏิบัติก็ทำให้การปฏิบัติของเรามีความเพียรมีความวิริยะ บากบั่นอุตสาหะในความปฏิบัติมากยิ่งขึ้นหมายถึงว่าผลของการปฏิบัติมันก็บังเกิด เมื่อเรามารวมกันในการปฏิบัติอย่างเงี้ยดังนั้นครูบาอาจารย์ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ หลวงปู่กงมาก็ดีหลวงปู่มั่นก็ดีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จก็ดีท่าน ชื่อว่า เป็นนักปฏิบัติเมื่อเป็นนักปฏิบัติก็ต้องมีความภาคเพียร ในการประพฤติปฏิบัติ มีความภาคเพียรในการประพฤติปฏิบัติความเพียรนี่แหละที่จะทำให้เราสำเร็จในการปฏิบัติได้ไม่ย่นย่อท้อถอยในการประพฤติปฏิบัติ ซึ่งท่านถ้าเกิดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรง สอนเป็นธรรมะให้กับพวกเราเรื่องของความเพียรว่าหนึ่งคือความเพียรเพียรที่จะ ไม่ทำความชั่วหรือว่าทำบาปทั้งหลายนี่ก็เป็นความเพียรอย่างหนึ่งอันไหนที่เป็นบาป อันไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่เป็นความชั่วแล้วก็มีความเพียรที่จะไม่ทำมันอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือเรามีความเพียรในการที่จะ ละบาปหรือความชั่วที่มันมีอยู่แล้ว ด้วยการให้ทานก็ดีด้วยการรักษาศีลก็ดีด้วยการทำสมาธิภาวนาก็ดีเพื่อที่จะ ลด ปลดปล่อย ให้มันลดลงของกิเลสตัณหาหรือว่าบาปทั้งหลายความชั่วทั้งหลายที่อยู่ในใจของเราเนี่ยเมื่อมันมีอยู่แล้วเนี่ยหรือว่ามันมีอยู่แล้วกิเลสมันมีอยู่แล้วความเศร้าหมองในใจมันมีอยู่แล้วเราประพฤติปฏิบัติ ด้วยบุญกิริยาทั้งหลายเพื่อที่จะให้ความ ชั่วทั้งหลายกิเลสทั้งหลายตัณหาทั้งหลายนั้นให้มันเบาบางลงไปอันนี้มีความเพียรในการที่จะละซึ่งบาปความชั่วอกุศลทั้งหลายที่มันอยู่ในใจอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็ความเพียรอย่างหนึ่ง อันต่อมาคือความเพียรในการสร้างความดีหมายถึงว่าสร้างกุศล ก็ต้องใช้ความเพียรจะทำความดีอย่างเดียว ระลึกอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีความภาคเพียรพยายามในการที่จะสร้างความดีนั้นด้วย นะอันนี้ก็เป็นความเพียรอย่างหนึ่ง อันต่อมาคือความเพียรในการที่จะรักษาความดีเอาไว้ หมายถึงว่าไม่ทำอย่างเดียวทำแล้วก็รักษามันไว้ด้วยทำสม่ำเสมอทำต่อเนื่องบำเพ็ญบุญทานการกุศลให้เป็นนิจนะก็จะเกิดประโยชน์กับเราท่านทั้งหลายในการประพฤติปฏิบัติดังนั้น เราเข้ามาปฏิบัติในสายครูบาอาจารย์หรือว่าเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ผู้เป็นนักปฏิบัติ เราก็ไม่ย่นย่อท้อถอยในการปฏิบัติให้พากันเรียน สมาธิให้จบหรือว่าท่านใดที่เรียนจบแล้วเราก็มีความเพียรพยายามบากบั่นในการประพฤติปฏิบัติของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นะเพราะเหมือนลง ภาษาอีสานท่านพูดเป็นภาษาอีสานไว้นะว่าให้มันเพี้ยนเลี่ยนสางคือแตนแปงซอแพ่งเอ้ยให้เจ้ากอสืบไว้คือเผิงสืบหั่งอะไรอย่างนั้น คือหมายถึงว่าให้อดทนเอาให้ภาคเพียรเอาให้พยายามเอา ให้มีความเพียรเหมือนกับแตนต่อที่มันทำรังเนี่ย แตนต่อตัวเล็กๆเองนะ ตัวเล็กๆเนี่ยแต่ว่ารังมันเนี่ยกว่ามันจะสร้างรังกว่าจะทำรังขึ้นมากว่าจะทำรูเข้าไปกว่าจะทำช่องทำอะไรขึ้นมานะจากสิ่งตัวเล็กๆเนี่ย สร้างขึ้นมาทำขึ้นมาแปลงขึ้นมาจนเป็นรังต่อรังอะไรขึ้นมา เหมือนกับผึ้งเหมือนกับอะไรเนี่ยที่มันทำรังขึ้นมาเนี่ยจากตัวเล็กๆ ถ้าไม่ใช้ความเพียรความพยายามความบากบั่นความวิริยะความอดทนก็ไม่สามารถที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้คนอีสานเขาว่าอย่างนั้นให้มันเลี่ยนเพี้ยนสางคือแตนแปลงซอแป้งเอ้ยให้เจ้ากอสืบไหวคือเผิงสืบหั่งเขาว่าอย่างนั้น พระอาจารย์ก็เรียนมาเรียนภาษา <laughs> เรียนพูดมา <laughs> ก็อนุโมทนากับคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารณ วัดศรีรัตนธรรมารามในวันนี้ได้ มานมัสการตามรอยครูบาอาจารย์ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อได้มาฟังธรรมะ ได้มาชมวัดศรีรัตนธรรมารามได้มาเห็นว่าหลวงพ่อท่านสร้างอะไรไว้บ้าง รอยมือรอยเท้าครูบาอาจารย์สร้างไว้เห็นถึงศรัทธาของประชาชน ที่มีศรัทธาภาษาทะในพระพุทธศาสนาในครูบาอาจารย์สร้างเป็นสิ่งที่สำคัญหรือว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาในพระพุทธศาสนา เราก็ได้มาเห็นได้มาชมได้มาดูก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนามีโอกาสเราก็มาทำบุญทานการกุศลตามที่ทุกท่านได้ตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติเอาไว้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ เจริญในธรรมคำสอนให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ